นี้สร้างขึ้นโดยอิงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ โดยใช้เหตุการณ์และปีพุทธศักราชในพระนิพนธ์พงศาวดารของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และอาจารย์ประสงค์ลีสุวรรณนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดอ่างทองเป็นหลักในการอ้างอิง ซึ่งตัวละครบางคนเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ โดยทางคณะผู้จัดทำทีมงานกองโจรพระองค์ดำมิได้เจตนาล่วงเกินแต่ประการใด แต่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมละครอิงประวัติศาสตร์ หากมีความผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย
พุทธศักราช 2308 เนเมียวสีหบดี ได้คุมไพร่พล ยกทัพมาจากทางเหนือเพื่อเข้าตีกรุงศรีอยุธยา เมื่อเดินทัพมาถึงแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ จึงได้นำทัพเข้าตีค่ายเพื่อใช้เป็นที่ตั้งทัพและสะสมเสบียง ก่อนเข้าตีกรุงศรีอยุธยา จึงทำให้ชาวบ้านรอบๆแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
ในห้วงแห่งสงคราม เวลานี้ แนวรอบขอบคันธสีมาแห่งกรุงอยุธยาก็สั่นอย่างหนัก แต่ มีชาวบ้านบางกลุ่ม ชายกรุงอยุธยาแข็งข้อคิดต่อต้านเรา ราชมัน เจ้าคิดว่าควรสอนบทเรียนให้พวกมันเยี่ยงไร
<laughs> ข้าแต่ท่านแม่ทัพลุงชลโบ การสอนบทเรียนไอ้พวกหัวแข็ง เห็นควรได้รับบทเรียนสถานเดียวเท่านั้น คือฆ่าทุกคน ไม่เว้นแม้เด็กผู้หญิง แม้แต่คนแก่ก็ไม่ละเว้น <laughs>
<laughs> ราชมัน เจ้าพูดได้ถูกใจข้ายิ่งนัก <laughs> พวกเจ้า จงเร่งออกไปกำราบไอ้พวกแข็งข้อ ทั้งหลาย ให้มันลายสิ้น <laughs>
สยามประเทศแห่งนี้ คนไทย ล้วนเป็นคนที่รักความสงบ ยามไม่มีศึกสงคราม เราก็ทำมาหากิน สร้างบ้านแปลงเมือง แต่ เราก็ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาท ว่างเว้นจากการงาน พวกเราต่างก็ฝึกฝน ซ้อมเพลงดาบเพลงทวน และวิชาการต่อสู้ ไว้ป้องกันตนเอง มิใช่มีไว้เพื่อข่มเหงใคร สวัสดีครับพ่อครูครับ
เฮ้ยพวกเอ็งมากันก็ดีแล้ว ข้าอยากจะดูฝีมือพวกเอ็งหน่อยสิ ไปซ้อมให้ดูหน่อย
ได้ครับพ่อครู
ได้ครับได้ครับไปไป
<laughs>
พระครูพระครู บัดนี้ไอ้พวกข้าศึกมันยกถึงชานพระนครแล้ว เราจะทำเช่นไรกันดีพระครู
ณเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำอะไรกันสักอย่าง เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอันเป็นที่รักของเรา ไปเราไปสู้กับมัน การศึกครั้งนี้ ข้าขออวยพรให้พวกเจ้า จงมีชัยต่ออริราชศัตรู อย่าได้มีพยานอันตรายใดๆมาแผ่วพานพวกเจ้าได้ ไป ถึงเวลาแล้ว เราไปด้วยกันณบัดนี้
กูจะสู้ แม้ดูพวกกูน้อย สู้ไม่ถอยแม้ชีวาดับสลาย แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่กูตาย กูสุดอายหากเสียทีไพรีครอง
หมดแล้วนะวะ กูกล้าโยยา เดี๋ยวมึง มีของกินให้มึง จัดไปหมดแล้วนะวะ
กูจะสู้ แม้ดูพวกกูน้อย สู้ไม่ถอยแม้ชีวาดับสลาย แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่กูตาย กูสุดอายหากเสียทีไพรีครอง
กูกล้าโยยา เดี๋ยวมึง มีของกินให้มึง จัดไป
มีอะไรจะพูดต่อไปไหมวะ
พูดต่อไปพูด มึงไม่ได้พูดนะ ไม่พูดใช่ไหมไอ้แก ไปตายคู่ เนี่ยไอ้วะ รบกรุงอยุธยา กู เคยกลัวตายไม่ได้นอน ถ้าพวกมึงจะฆ่ากูก็ฆ่าเลยฆ่าชั่ว นี่แม่กู
แม้ต้องตาย ถึงวายชีวาวาส แม้ต้องพลาดสิ้นชีพถึงอาสัน แม้สิ้นลมชีพลายวายชีวัน ให้รู้กันบรรพไทย ใจทรนง ความอพยศ ความอดสู ที่พวกมันได้ก่อกระทำไว้กับคนไทย ครั้งแล้วครั้งเล่า มันยังฝังแน่นลึกอยู่ในหัวอกของคนไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือน กับภาพที่ท่านเห็นนั้น มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของภาพจริงในอดีตครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพ
คนไทย พวกมึงแค่พวกขี้แพ้ ขี้แพ้ อ่อนแอ ขี้
เอานะไปให้ ไปจี้ไปให้กับพี่เขาด้วย
ตาขาว
ขอบคุณค่ะ
มาซึ่งความรักคนจีน
พี่เอานะไปบริจาค เนี่ย
แทนที่ของมึง ขายอย่างนี้ยังไง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านครับ คนไทยไม่ใช่คนที่แพ้อ่อนแอใช่ไหมครับ
ไม่จะไม่ใช่วะ
คนไทย ไม่ใช่คนที่ขาดตาขาวที่สำคัญพวกเรารักและสามัคคีกันใช่ไหมครับ เยี่ยงนั้นแล้วอย่ารอช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกมันให้สนั่นคุ้งน้ำไปเลยมา
หัวใจแล้วเลยมึงพวกมัน หัวใจแล้วทำไมไม่มีเสียงกัน แสดงว่ากินข้าวอิ่มท้องป่องพร้อมนอน
พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับคนไทยไม่เคยจดจำคนขี้ขลาด ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องครับ รวมพลังกันโห่ดังๆให้มากกว่าเมื่อกี้นี้พร้อมกันให้สนั่นคุ้งน้ำไปเลยมา น้องๆช่วยเยอะและเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนบรรพบุรุษไทยของเรามา
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปทำผ่าน แล้วจะไปทำใช่ไหม
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้วีรสตรีของเราเสียงแจ๋วๆนี่ด้วยมา ไม่กลัวด้วย
ไม่ทำไหม
อยากได้มันอยากได้กำลังใจขอกำลังใจจากมันหน่อย ด้วยเสียงโห่ดังๆพร้อมกันทุกคนเลยมาเอา
ครับ
น้องๆแรง
เดี๋ยวดู
แม่มันตายอ่ะ
เออ ครับ
อะไรฟังไปดูเรื่อง
น้ำตา
ตีกันเหรอ
สองหยดสุดท้าย
อ๋อ
ที่ไหลรินอาบแก้มบรรพบุรุษไทยนั้น
เออ เออ
มันไม่ใช่น้ำตา ที่ไหลออกมาจากความเจ็บปวดจากพิษบาดแผล
ครับ
หากแต่เป็นน้ำตา น้ำตาแห่งความรักชาติรักแผ่นดินยอมสละสิ้นแม้เลือดและชีวิตอุทิศให้กับผืนแผ่นดินไทยผืนนี้
แล้ว 6 โมง ครับ6 โมงเจอกันที่รถนะ
เสียงปรบมือดังๆส่งท้ายกับนักรบไทยของเราด้วยครับมา
ตายเหรอ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย
แล้วยังจะมีคนไหนหน้าไหนอีกไหมวะ พี่จะเข้ามาต่อกรกับท่านแม่ทัพผู้เก่งกาจของกู
อโยธยามิเคยสิ้นคนดีตราบใดเมืองไทยก็มิเคยสิ้นคนดีตราบนั้นเช่นกันพี่น้องชาวไทยที่เคารพครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนนักรบไทยผู้กล้านามว่าไอ้หาญพร้อมกันหน่อยเด้อ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย อย่าลืมนะครับ เราใช้อาวุธจริงเข้าสู่การแสดงนะครับน้องๆหนูๆห้ามแบบโดยเด็ดขาด ตอนนี้ นักรบไทยทุกคนครับ พร้อมแล้วนะครับที่จะปกป้องผืนแผ่นดิน นะครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักรบไทยทุกคนด้วยครับมา วันนี้
นักแสดงยังตกใจ
ครับรับบทไอหาร นักรบไทยผู้กล้าและไอจอม นี่ครับรับบทโดยกฤษกรโตวิจิตรครับลูกหลานพ่อขุนรอประหลัดชูในรุ่นที่7และไอหารครับเน็กพงเดชโตวิจิตรอยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชม และขวามือครับ นี่ครับรับบทไอจอม นักรบไทย ครับอาวุธที่ใช้ในการแสดงเป็นอาวุธจริงนะน้องๆหนูๆนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ไปตายซะหัวตา
สงครามไม่เคยให้สิ่งดีกับมนุษย์บนโลกใบนี้เลยแม้แต่สักครั้งเดียว สงครามนั้นรังแต่จะก่อให้เกิดความสูญเสียพินาศวอดวายย่อยยับดับสูญสิ้นไปทั้งแผ่นดิน คนไทยจึงรักสงบแต่ถึงรบไม่เคยขี้ขลาดแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้นักรบไทยอีกสักครั้งนะครับมา
ไม่ต้องโยงนะ ไอ้ที่ผาย2-1มันจะไม่เอาเปรียบเกินไปเหรอวะ ไม่เป็นไร กูต่อให้
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศึกครั้งนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับมา เป็นกำลังใจให้นักรบไทยผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้รับบทเมงชาลโบโดยปาล์มสมพลสงวนคำแม่ทัพ จอมทัพแห่งลุ่มน้ำอิระวดี ตัวเล็กๆเด็กไทยใจห้าวหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ อาวุธโบราณแต่การก่อนร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝนศาสตราวุธทุกเล่มเข้มดังคนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทน เอาไปเถิดแผ่นดินถ้าสิ้นชาติเอาไปเถิดชีวาวาสถ้าปักใส เอาไปเถิดตัวข้าถ้าสิ้นใจ เอาไปเถิดแผ่นดินไทยถ้าไร้คน
ตายไปสองตัวแล้วเหรอ
อะไรวะ นี่ขนาด2-1นะเว้ย ขนาด2-1
คนตาย
ไหนอะ ขนาด2-1มันยังมีฝีมือแค่นี้เองเหรอคนไทย
สู้ตายแล้ว
แน่จริงก็ลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม
พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจส่งนักรบไทยขึ้นมาปกป้องผืนแผ่นดินขอเสียงปรบมือดังๆให้ลั่นคุ้งน้ำไปเลยมา
แม่อะไรแม่เดี๋ยวมันก็ตายหาแล้ว
รับบทไอหารโดยเน็กพงเดชโตวิจิตรครับซึ่งเป็นลูกหลานพ่อขุนรองประหลัดชูในรุ่นที่7ทั้งคู่นะครับรับบทบาทเป็นคนละบทบาทหนึ่งผู้ปกป้องกับหนึ่งผู้รุกราน ตาต่อตาฟันต่อฟันมั่นหมายจิต มีหมายมิตรที่ศัตรูแล้วกูเอ๋ยจากนี้ไปจะต้องสู้ให้รู้เลยว่ากูเคยจ้วงจาปราบศัตรู แต่สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารฉันใดก็ฉันนั้น นั่นไง ขอดูเงาหน้ามันนิดหนึ่งอ๋อไอเนกวนซอโป
เห็นยัง
เว้ย ขึ้นมาได้ไง ชี้เทเลย
ใช่
นี่ครับ
เสียใจด้วยในกวนซอโปกระสุนไฟเจ้ามิอาจทำร้ายร่างกายนักรบไทยผู้กล้านามว่าหารผู้นี้ได้ดอกด้วยความดีและมีคุณธรรมของนักรบไทยเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจนักรบไทยหน่อยแล้ว เดี๋ยวรู้ และไอ้มิ่ง รับบทโดยพัชระ เพ็งสวัสดิ์
มึงมีอะไรจะพูดก่อนตายไหมไอ้สารเลว
เกิดกี่ปีหรือกี่ชาติคงไม่อาจทดแทนแผ่นดินได้เมื่อโอกาสมีมามิช้าใหญ่ขอรวมใจต่อสู้กู้แผ่นดินนี่มันต้องพูดมา บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษา สืบไป ครับนักแสดงทำความเคารพผู้ชมโดยรอบชักเท้าสู่ท่านั่งปฏิบัตินะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนะฮะกับการเสียสละเวลามีค่าของทุกท่านในการนี้ครับ นะครับหลังจากจบจากการแสดงทุกครั้งครับสิ่งที่พวกเราจะกระทำต่อหน้าท่านผู้ชมนั้นเป็นความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินแทบทั้งสิ้นครับ นักแสดง 1 2 3
กราบแผ่นดิน
กราบแผ่นดินนั่นเองครับเสียงปรบมือดังๆให้พวกเราพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งเถิดครับมา ผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยนะครับแต่หากมีสิ่ง